สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Solvil et Titus X Dragon Ball Super Saiyan กันนะครับ รอบที่แล้วนะครับเราได้รีวิวนาฬิกาซีรีส์ Dragon Ball ไปแล้วนะครับของแบรนด์ Solvil et Titus นะครับซึ่งก็เป็นซีรีส์ที่ขายดีมากๆนะครับ โดยที่เขาก็มีการต่อยอดความขายดีนั้นเนี่ยด้วยการออกรุ่นใหม่มาอีก สี่ เรือนนะครับ ซึ่งคอลเลกชันนี้เนี่ยก็จะอยู่บนพื้นฐานของรุ่น Valor นั่นเองนะครับ โดยที่ยังไงก็ต้องขอบคุณทางแบรนด์ Solvil et Titus ที่ส่งมาให้ผมได้ลองลองจับ แล้วก็ลองเอามาพรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ โดยที่ตัวนาฬิกาเนี่ยแน่นอนว่าก็จะแบ่งเป็น สี่ สี สี่ เรือน สี่ สไตล์นะครับ บนคอนเซปต์ของ Super Saiyan นะ โดยที่ก็จะแบ่งเป็น สอง รุ่นย่อยนะครับ นั่นก็คือรุ่นที่เป็น automatic แล้วก็มีช่องวันที่นะครับด้านซ้ายนะ ก็จะมาเป็นรุ่นสายหนังสีส้มแล้วก็สายสีดำแบบนี้นะครับ ส่วนตัวด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นรุ่นหน้าปัดเปลือยนะครับ เป็น automatic skeleton นะครับ ก็จะมากับสีน้ำเงินเข้มสแตนเลสแบบนี้ แล้วก็สีเทาแบบนี้นะครับ โดยก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมขอแวะให้ดูกล่องกันก่อนนะครับ เพราะว่ากล่องเนี่ยมันจะมี สอง แบบนะครับ แบบแรกนี่ก็คือกล่องแบบยาวๆแบบนี้นะครับ โดยที่กล่องยาวเนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับตัวนี้นะครับ ตัวสายหนังนะ ก็จะนอนมาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งด้านในเนี่ยเขาก็จะแถมการ์ดสะสมนะครับ แล้วก็จะมี run serial ของนาฬิกาด้านล่างไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น สิบเก้าทับร้อยนะครับ ด้านหลังก็เป็นการ์ดเลเซอร์แบบนี้ ซึ่งหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยมากนะ เพราะว่าสมัยเด็กๆเนี่ยเราอาจจะเคยสะสมการ์ดแบบนี้กันนะครับ ตัวกล่องก็สวยงามมากนะ เป็นสีทองทองธีมซูเปอร์ไซย่าเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องสำหรับรุ่นนี้นะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นรุ่นสายเหล็กเนี่ยกล่องก็จะมาแบบเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ก็จะดูแบบอลังการขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งนะครับ เปิดฝาออกมาปั๊บเนี่ยด้านในก็จะแบบมีสีทองทองเหลืองๆแบบนี้ด้วยนะครับ คือธีมเนี่ยล้อไปกับซูเปอร์ไซย่ามากๆนะ แล้วก็การ์ดเนี่ยก็มีการ run number ไว้ด้วยเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตระกูลของสายเหล็กนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีแถมพวกผ้าเช็ดนาฬิกานะครับแบบนี้นะ มาใน packaging กระดาษสวยๆเลยนะครับ แกะมาด้านในเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะเป็นผ้าที่แบบเป็นลายดราก้อนบอลแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คนที่เคยซื้อคอลเลคชันที่แล้วไปก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ ลายก็แบบคลาสสิกมากๆนะ มีตัวละครสำคัญสำคัญเนี่ยอยู่ครบมากๆเลยนะครับ รวมไปถึงถุงผ้าด้วยนะครับ เขาก็จะมีการแถมถุงผ้านะครับแบบไซส์ใหญ่มากๆนะ เป็นหน้าของแบบโกคูตอนเป็นซูเปอร์ไซย่าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ insert ภาพใหญ่ๆที่มันแบบเห็นเต็มๆมาให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับ จะได้แบบเห็นนะว่าถุงผ้าเขาสวยขนาดไหนนะครับ แต่ว่าวัสดุดีมากนะครับ ถุงผ้านี่แบบดีจนรู้สึกว่าขายแยกก็ยังได้เลย รู้สึกแบบไม่ได้เป็นของแถมเลยนะครับ แต่นี่ก็คือแถมให้นะครับ โดยก่อนที่จะไปดูนาฬิกาเนี่ยผมขอเล่าเรื่องของซูเปอร์ไซย่าก่อนนะครับ คือแฟนๆดราก้อนบอลเนี่ยก็น่าจะรู้จักซูเปอร์ไซย่าดีอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเป็นแบบการแปลงร่างขั้นพิเศษนะครับ ที่ทำให้ตัวละครเนี่ยตัวเอกหลายๆตัวที่แปลงได้นะ ก็จะมีพลังมากขึ้นนะครับ โดยที่ภาพติดตาของเขาเนี่ยก็จะเป็นภาพที่แบบเป็นทรงผมตั้งๆสีทองๆนะครับ หัวแบบแหลมๆหน่อยอะไรแบบนี้ โดยถ้าเกิดย้อนกลับไปถึงประวัติจริงๆนะครับของซูเปอร์ไซย่านะ จะเกิดขึ้นครั้งแรกในตอนที่ เก้าสิบห้า ของดราก้อนบอลนะครับ ที่จะมีตัวละครหนึ่งเนี่ยที่แบบจริงๆหลายๆคนก็จะชอบเหมือนกันนะ ก็คือคูริลินนะครับ จะโดนตัวร้ายอย่างฟรีเซอร์เนี่ยฆ่าตาย โกคูเนี่ยตอนนั้นก็กำลังแบบต่อสู้กันอยู่นะครับก็แบบโกรธไงเพื่อนโดนฆ่านะครับก็เลยแบบแปลงร่างรวบรวมพลังนะครับกลายเป็นซุปเปอร์ไซย่าได้นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยหลายๆคนก็โอ้โหตื่นเต้นมากนะครับเห็นแบบโกคูแปลงร่างปั๊บเนี่ยแล้วมันจะมีออร่าแบบเป็นสีทองทองอ่ะรอบๆตัวใช่ไหมครับเชื่อว่าคนที่อายุเกิน สามสิบอ่ะตอนเด็กๆต้องเคยแบบลองเล่นแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าแล้วก็ทำเสียงแบบวืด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 แบบเป็นพลังออร่าเนี่ยสักครั้งหนึ่งแน่ๆนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนต้องเคยนะอย่างผมผมก็ประจำอะนะครับทำประจำเลยแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าบ่อยๆนะครับดังนั้นคอลเลกชันเนี้ยมันก็เหมือนเป็นการรำลึกถึงตัวละครหรือว่า character ที่โด่งดังที่สุดตัวหนึ่งของโลกได้อย่างน่าสนใจมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูนาฬิกากันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวขอเริ่มจากเรือนแรกที่เป็นสายหนังก่อนนะครับเดี๋ยวเรือนพวกนี้อาจจะเก็บไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะนาฬิการุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับตัวเรือนสีทองนะที่เป็นเครื่อง automatic สามเข็มแล้วก็มีวันที่ด้วยนะครับแล้วก็ตัวสายเนี่ยเป็นสีส้มโดยที่จุดเด่นแรกนะครับก็คือเรือนเนี้ยมันจะใช้ lume เป็นสีส้มทั้งหมดนะครับซึ่งก็มาจากสีเสื้อของโกคูนี่แหละที่แบบเป็นสีส้มติดตาเราอยู่แล้วนะโดยที่ตัวสีส้มมันก็เป็น lume ที่เรืองแสงในที่มืดด้วยนะครับแล้วก็ทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งนะคือหน้าปัดด้านในเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีลายเป็นโกคูอยู่นะครับผมตั้งๆแบบนี้นะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็น Super Luminous ด้วยนะครับสามารถเรืองแสงในที่มืดได้ด้วยนะเวลาอยู่ในที่มืดเนี่ยเราก็จะเห็นเลยนะครับว่ามันจะมี marker เรืองแสงขึ้นมาแล้วก็มีตัวซูเปอร์ไซย่าตรงกลางเนี่ยเรืองแสงขึ้นมาแบบเหมือนเปล่งพลังอยู่ในความมืดอะไรแบบนี้นะครับเท่มากๆเลยนะโดยที่ตัวกระจกเนี่ยก็เป็น sapphire crystal นะครับแล้วก็ตัดแสงได้ดีเลยนะครับหลายๆมุมนี้ก็แทบมองไม่เห็นตัวกระจกเลยนะครับซึ่งผิวกระจกจะเรียบๆหน่อยแล้วก็จะมีตัวไซคลอปขยายวันที่เนี่ยปูดขึ้นมาแบบนี้ด้านขวาอันนี้ก็ทรงมาตรฐานอยู่แล้วนะครับซึ่งตัวหน้าปัดก็จะเป็นแบบ texture สีแบบน้ำเงินน้ำเงินเข้มๆมีความขรุขระประมาณนึงนะครับอันนี้เขาก็จะสื่อถึงแบบการต่อสู้การแบบผ่านร้อนผ่านหนาวผิวของโลกที่แบบมีการสู้รบกันอะไรแบบนี้มันก็จะเป็นคอนเซปต์ของเขานั่นเองนะส่วนตรงเก้านาฬิกาตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีสัญลักษณ์อะไรบางอย่างอยู่นะครับตรงนี้คือสัญลักษณ์ประจำตัวของโกคูนั่นเองนะครับปกติก็จะอยู่กลางเสื้อนะครับหรือว่าอยู่ตามตำแหน่งต่างๆในการ์ตูนนะอันนี้ก็มาอยู่ตรงเก้านาฬิกาด้วยนะครับโดยที่ตัวเม็ดมะยมเนี่ยด้านขวาจะเห็นว่ามีสัญลักษณ์ของแบบเป็นดาวสี่เม็ดนะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็แทนค่าดราก้อนบอลลูกที่เป็นสีดาวอ่ะเพราะว่าลูกนั้นเนี่ยมันก็เป็นลูกหนึ่งที่เหมือนเป็นลูกติดตัวโกคูนะครับที่คุณปู่เขามอบให้นะเรียกว่าเป็น signature อย่างหนึ่งของโกคูเลยก็ว่าได้นะครับถ้าเกิดพูดถึงดราก้อนบอลสีดาวนะครับส่วนฝาหลังเนี่ยก็จะเป็นรูปโกคูกำลังแบบเหมือนต่อสู้อยู่นะครับแล้วก็เป็นร่างซูเปอร์ไซย่านะซึ่งสีเนี่ยก็เป็นสีทองดูแบบผู้ดีมากๆนะครับรอบๆจะมีสเปคบอกไว้นะครับเป็น Sapphire Crystal นะ Limited Edition แล้วก็ Run Number ตรงนี้นะครับ สิบเก้าทับร้อยนะครับถัดมาก็เป็นสเปค Stainless Steel นะครับแล้วก็สเปคการกันน้ำเนี่ยสองร้อยเมตรเลยนะถือว่าก็เป็นนาฬิกาดำน้ำแหละดังนั้นเรื่องพวกนี้ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะครับซึ่งตัวเรือนของรุ่น Valor เนี่ยเป็นเรือนที่แบบผมชอบมากๆอยู่แล้วนะเรื่องการขัดเงาเหลี่ยมมุมความคมเนี่ยคือดูแพงดูดีสุดๆนะครับแล้วก็เฉดของเรือนนี้มันเป็นทองที่มันออกแนวแบบบรอนซ์นิดๆทองเหลืองหน่อยๆนะครับ ซึ่งสีแบบนี้มันเป็นเฉดที่มันรู้สึกได้ถึงความลุยความแบบผ่านกาลเวลาความแบบสมบุกสมบันน่ะมันไม่ใช่ทองที่แบบไปทางหรูอ่ะมันเป็นทองที่ดูมีความแบบแข็งแกร่งอะไรประมาณนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่ามันเป็นการเลือกเฉดที่ดีมากๆนะแล้วก็เฉดทองเนี่ยมันตัดกับน้ำเงินได้แบบค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับส่วนขนาด case size เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม มิลกว่าๆนะครับความหนาเนี่ยอยู่ที่ สิบสามจุดห้า มิลนะครับแล้วก็ lug to lug นะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด มิลนะครับมาดูตัวสายกันบ้างนะครับตัวสายเนี่ยก็จะมาแบบเป็นหนังเรียบๆนะครับมี texture เป็น grain ประมาณหนึ่งนะแล้วก็มีการเล่น detail เนี่ยเป็นขอบสีดำๆไล่เฉดเข้าไปนะครับอันนี้ก็จะสื่อถึงการต่อสู้อันโชกโชนนะครับแล้วก็แบบเหมือนมีการแบบเปื้อนฝุ่นเปื้อนดินอะไรแบบนี้นะครับซึ่งสีส้มเนี่ยก็เป็นสีเสื้อของโกคูอยู่แล้วนะมันก็ยิ่งแบบ make sense มากๆนะครับส่วนตรงด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นหนังกลับที่นิ่มมากๆนะครับแล้วก็มี quick release spring bar ตรงนี้ให้ด้วยนะแล้วก็ตรงปลายเนี่ยจะมี silhouette ที่แบบเป็นเงารูปซูเปอร์ไซย่ากำลังแบบเปล่งพลังอยู่ด้วยนะครับเรียกว่าเป็นนาฬิกาที่ detail เนี่ยมาเยอะมากๆนะครับซึ่งเวลาอยู่บนข้อมือก็ต้องบอกว่าใส่ได้สบายมากนะคือสายเนี่ยมันดูเหมือนจะแข็งใช่ไหมครับแต่เอาเข้าจริงมันเป็นสายที่นิ่มมากๆเลยนะถึงแม้ว่ามันจะมีความหนาประมาณนึงนะครับแต่ว่ามันโค้งอย่างเงี้ยแทบไม่ต้องดัดกับข้อมือเลยเพื่อนๆลองดูนะครับมันแบบนิ่มสบายสุดๆนะครับแล้วก็สีสันของเรือนเนี่ยมันดูเป็นโกคูมากๆอ่ะเพราะว่าสายสีส้มนี่แหละคือมองทีไรมันก็นึกถึงเสื้อโกคูตลอดเวลาเลยนะครับดังนั้นในคอลเลกชันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่ต้องการนาฬิกาที่สีมันตรงกับตัว character โกคูที่สุดเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นตัวแรกเลยสำหรับคนที่ต้องการสีแบบโกคูจริงๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรือนแรกที่โอเคมากเลยนะส่วนตัวต่อไปเนี่ยก็เป็นรุ่น automatic สามเข็มแล้วก็มีวันที่นะครับแล้วก็อยู่ในตัวเรือนสแตนเลสสีดำสายสีดำด้วยนะครับเป็นสีที่ดูเข้มขรึมดูแบบตัดกับส้มสุดๆเลยนะครับซึ่งนาฬิกาคอลเลคชัน Valor เนี่ยปกติที่มากับสายเหล็กนะครับสายเขาจะแบบคุณภาพดีมากๆเลยนะคือการขัดวัสดุทุกอย่างมันจะคมกริบนะครับเวลาจับจับลูบๆดูแบบนี้นะครับเอานิ้วมาแบบไล่ๆดูนะเราจะรู้สึกถึงคุณภาพที่มันดีมากๆเกินราคาสุดๆนะครับโดยที่การเคลือบสีของเรือนนี้สังเกตดูนะว่าจุดที่มันเป็นผิว satin finish ของรุ่นแบบปกติอ่ะมันก็จะเป็นการเคลือบดำที่เป็นซาตินนะครับแต่ส่วนที่มันเคยเป็น stainless steel ขัดเงาอ่ะเขาจะให้มาแบบเป็นพ่นด้านแบบนี้นะครับเหมือนเป็น sandblast นะมันก็เลยทำให้แบบมีมิติความด้านความแบบดูดแสงไม่สะท้อนอะไรเยอะนะครับถือว่าสวยงามแล้วก็คุมโทนแบบมืดๆดีมากๆเลยนะโดยที่เรือนสีดำเนี่ยเวลาเรืองแสงมันก็จะยิ่งเห็นความแบบเป็นซูเปอร์ไซย่าตรงกลางนะครับเห็น lume ได้ชัดเจนมากขึ้นกว่าเรือนที่แบบมันสว่างๆด้วยนะครับส่วนฝาหลังก็เป็นสีทองแบบนี้นะครับส่วนตัว buckle เนี่ยก็จะมีรูปซูเปอร์ไซย่าตรงนี้ด้วยนะครับโดยที่สีเนี้ยก็แน่นอนนะว่าน่าจะเหมาะกับคนที่ชอบแบบนาฬิกาคุมโทนสีดำๆเป็นพิเศษนะหรือว่าอยากจะได้นาฬิกาที่สีดูน้อยๆหน่อยแบบไม่ได้แฟนซีมากนะครับตัวนี้ภาพรวมผมก็มองว่ามันน่าจะใส่ได้ง่ายกว่าในบางโอกาสนะครับเพราะว่าสีมันก็แบบเรียบๆอะถึงแม้จะเป็นสีดำนะแต่ก็คุมโทนมาดีนะครับใส่ได้โอเคเลยอันนี้ก็เป็นรุ่นสีดำนะครับสวยเลยส่วนรุ่นต่อไปนะเป็นสีที่แบบพิเศษมากๆนะครับนั่นก็คือสีน้ำเงินเข้มนั่นเองนะครับโดยที่ตัวนี้ก็เป็นเครื่อง automatic แล้วก็หน้าปัดเนี่ยจะเป็นสไตล์ skeleton นะครับซึ่งทีแรกอ่ะผมคิดว่าเรือนนี้เป็นสีดำนะตอนที่เปิดกล่องออกมาเพราะว่าแบบมันเป็นความน้ำเงินที่เข้มมากๆนะครับ คือหลายๆมุมอ่ะมันจะดูแบบมีความคุมโทนมืดๆมากๆนะ แต่พอหมุนไปบางมุมเจอแสงสะท้อนอ่ะมันจะเป็นน้ำเงินที่สว่างขึ้นมาแบบ แล้วก็เป็นน้ำเงินที่มันมีความลึกมากๆอะนะครับ เพราะว่าเขาเคลือบสีเข้าไปอ่ะแล้วมันยังเห็นการสะท้อนแสงของ steel อยู่อ่ะ เป็นเฉดที่ผมแบบไม่ค่อยได้เจอเลยนะ แล้วก็แบบสวยมากนะ สวยกว่าที่คิดมากๆเลยนะครับ ทีแรกผมเห็นสเปคนะ ผมก็ไม่คิดว่าเออน้ำเงินมันจะไปได้นะ แต่ว่าพอมาดูตัวจริงปั๊บเนี่ยกลายเป็นว่าโหถูกชะตามากนะครับ รู้สึกเป็นสีที่แบบมันพิเศษสุดๆเลยนะครับโดยที่ตัวหน้าปัดด้านในก็จะเห็นว่าเราก็จะเห็นเครื่องด้านในนิดหน่อยนะครับ คือมันก็ทำให้หน้าปัดเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นนะ แต่เราก็ยังจะเห็นตัว lume ที่เป็นลายซูเปอร์ไซย่าอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็เรียกว่า detail ก็มาครบนะ ซึ่ง feeling ก็จะต่างกับตัวที่หน้าปัดขรุขระประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะได้อีก feeling หนึ่งไปเลยนะครับ โดยที่ฝาหลังเขาก็ยังคงสีทองทองอยู่นะครับ ซึ่งสีน้ำเงินกับสีทองเนี่ยเป็นอะไรที่ตัดกันแบบดูเท่ดูสวยมากๆนะครับ เป็นคู่สีหนึ่งที่ผมบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะ ใครที่คิดว่าน้ำเงินเนี่ยมันจะไปรอดไหม มันจะโอเคไหมเนี่ยอยากให้มาดูตัวจริงสุดๆนะครับ เพราะว่าเชื่อเลยว่าใครที่เห็นแล้วเนี่ยจะต้องติดใจแน่นอนนะ หรือว่าใครที่แบบไม่สามารถดูตัวจริงได้ต้องสั่งออนไลน์เนี่ยผมก็อยากจะเชียร์เลยนะว่าสีเนี่ยมันจะกลายเป็นสีหนึ่งที่มีความพิเศษ แล้วก็หลายๆคนจะชอบแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวลองขึ้นข้อซะหน่อยนะครับ นี่อยู่บนข้อก็ประมาณนี้เลย ก็รู้สึกแปลกตาดีมากนะ เวลาหมุนข้อมือขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเห็นมิติการเล่นแสงที่แบบมันดีกว่าสีดำเยอะนะครับ ซึ่งเฉดแบบนี้คือแบบมันเหมือนได้นาฬิกาสองสีอะเวลาอยู่ในที่มืดๆหน่อยนะครับแบบเวลาหมุนเจอเงาที่ร่มแบบนี้มันก็จะดูเป็นสีดำนะครับ แต่ว่าออกแดดจัดๆนะครับ เจอแสงธรรมชาติมันก็จะเป็นน้ำเงินสว่างขึ้นมาได้แบบตามความแรงของแดดเลยนะครับเรียกว่าเป็นสีที่เท่มากๆ แล้วก็เชียร์เลยนะครับ สีนี้ผมต้องบอกว่าหลายๆ คนอาจจะมองข้ามนะ แต่ว่าผมเชียร์เป็นสีต้นๆเลยนะครับ ส่วนตัว buckle ก็แน่นอนนะครับว่ามาพร้อมกับโลโก้ซูเปอร์ไซย่าเช่นเคยนะครับ ส่วนเรือนสุดท้ายเนี่ยก็เป็นเรือนสีเทานะครับ ออกแนวแบบ gunmetal หน่อยนะ แล้วก็มาพร้อมกับหน้าปัดน้ำเงิน แล้วก็ bezel น้ำเงินแบบนี้นะครับ เป็นอีกสีหนึ่งที่แปลกตาเหมือนกันนะ โดยที่เรือนนี้มันก็จะเป็นเครื่อง automatic แล้วก็หน้าปัด skeleton นะครับ มีความโปร่งใสแล้วก็มีลายเส้นซูเปอร์ไซย่าอยู่ด้านในด้วยนะครับ เป็น lume เหมือนกันด้วย ซึ่งเรือนนี้ก็จะเป็นเรือนที่ดูเหมือนว่าสีจะสว่างที่สุดในตระกูลสายเหล็กนะครับ ซึ่งสายเหล็กก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็เป็นสีดำกับน้ำเงินเนาะ มันก็จะดูเข้มๆคุมโทนดูมืดๆนะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่แบบชอบสีสไตล์ stainless steel นะครับที่แบบมีความเงินเงินหน่อยสว่างหน่อย ตัวเนี้ยก็ถือว่าสว่างแล้วก็ใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีความเข้มกว่า stainless steel ทั่วไปอยู่ประมาณนึงนะ แบบสังเกตได้เลยอะซึ่งผมว่ามันเป็นความเข้มหรือว่าเฉดเทาที่มันกำลังดีมากๆเลยนะครับ มันไม่ดูเข้มเกินไปจนมืด แล้วก็ไม่สว่างเกินไปจนแบบดูปกติอะเป็นสีสันที่ดูเรียบร้อยแล้วก็ใส่ใช้งานได้แบบค่อนข้างสะดวกเหมือนกันนะ ส่วนฝาหลังของตัวนี้ก็เป็นสีทองแบบนี้นะครับ ตรง buckle ก็มีโลโก้ซูเปอร์ไซย่าอยู่ด้วยนะครับ คือถ้าเกิดให้เทียบนะ ผมก็มองว่ามันก็ใส่ได้ง่ายพอๆกับสีดำนะครับ แต่สีดำเนี่ยสังเกตอย่างหนึ่งตรงที่มันจะเป็นสีดำล้วนเลย แล้วก็แจมแค่สีส้ม แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นเทาแบบ gunmetal แบบมีความแกรไฟต์ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีสีมาแจมเนี่ยสีส้มแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ดังนั้นเนี่ยสีมันก็จะเยอะกว่าเรือนดำล้วนนิดนึงนะ ซึ่งก็แล้วแต่เลยนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบโทนไหนนะครับ เรือนเนี้ยถ้าเกิดดูแค่ตัวสีเคสตัวสีสายก็จะคุมโทนใกล้เคียงกับนาฬิกาปกติประมาณหนึ่งเลยนะครับ ยังไงก็ลองเลือกกันได้นะ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ หรือว่าจะเก็บครบคอลเลกชันสี่เรือนเลยก็แล้วแต่นะครับอ่ามาดูพร้อมกันสี่เรือนเลยนะครับ ก็โดยภาพรวมแล้วของคอลเลกชันนี้นะก็ถือว่าเป็นคอลเลกชันที่แปลกตาดีมากนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ต้องการความแบบเป็น original จริงๆ รู้สึกแบบเป็นโกคูจริงๆเนี่ยก็เชียร์ไปทางตัวซ้ายสุดนะครับที่เป็นสายหนังนะ เพราะว่าสีเนี่ยก็จะเป็นสีเสื้อโกคูนะครับ หรือถ้าเกิดใครที่ต้องการความแบบเป็นสายเหล็กนะครับดูสมบุกสมบันมากขึ้น แล้วก็สีสันเนี่ยผมว่าดูสวยงามแปลกตาสุดๆเนี่ยก็ลองมาดูสามเรือนด้านขวาก็ได้นะครับ โดยที่สีน้ำเงินเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะ เป็นสีที่ดูแปลกตาแล้วก็ดูสวยกว่าที่คิดมากๆนะครับ ใครที่กำลังจะซื้อออนไลน์เนี่ยก็ลองดูน้ำเงินเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆก็ได้นะครับ ส่วนถ้าเกิดใครที่ต้องการสี safe ๆหน่อยนะ ก็พวกสีดำตรงนี้แล้วก็สีเทาแบบด้านขวาเนี่ยก็เป็นตัวที่สีค่อนข้างจะดูแบบพบเจอได้ง่ายนะครับ ก็สามารถใส่ได้แบบสบายๆในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับ ก็ลองไปเลือกกันดูได้นะครับ โดยที่ตัวออโต้สามเข็มด้านซ้ายสุดเนี่ยสายหนังสีส้มนี้นะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วนตัวสแตนเลสสีดำเนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนด้านขวานะครับตัว automatic หน้าเปลือย สีน้ำเงินแล้วก็สีเทาดำเนี่ยราคาจะเท่ากันเลยนะ อยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ซึ่งแต่ละเรือนเนี่ยผลิตมาแค่ หนึ่งร้อย เรือนเท่านั้นด้วยนะครับ ยังไงก็น่าจะหมดเร็วเหมือนเคยนะครับ ใครที่อยากได้เนี่ยก็ตามไปซื้อกันที่เว็บ solvil editus dot co dot th กันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะครับ ก็คลิกตามไปซื้อกันได้นะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ